ชีวิตของคนเรา ถูกกำหนด ไว้หมดแล้ว หรือเรามีทางเลือกให้กับชีวิตเราเอง และ มีจริงๆหรือครับ หรือว่าเราแค่คิดเองว่าเรามีทางเลือก พวกเราคุ้นเคยกับคำว่า วาสนา โชคชะตา หรือชะตากรรมเนี่ย กันเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าว่าถ้าให้เรานิยามความหมายว่ามันหมายถึงอะไรนั้น นะกลับนึกกันไม่ค่อยออกนะฮะ ถ้าเราจะนิยามความหมายให้เข้าใจกันได้ง่ายๆนะฮะว่าคืออะไรนะครับ ก็คือสถานการณ์หรือเรื่องราวนะฮะที่วิ่งเข้ามาหาคุณเนี่ยนะ โดยที่คุณไม่สามารถที่จะควบคุมบงการหรือหยุดยั้งมันได้เลยนะครับ ถ้าว่าท่ามกลางเหตุการณ์หรือสถานการณ์นั้นเนี่ยที่อยู่นอกเหนือการควบคุมบัญชาการของคุณเนี่ย คุณสามารถนะเลือกนะวิธีนะหรือการตอบสนองกลับไปต่อเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณ ซึ่ง ทางเลือกที่คุณเลือกในการตอบสนองต่อ สถานการณ์ใดๆก็ตามเนี่ย ก็คือ ตัวกำหนด ชะตากรรมหรือโชคชะตาของคุณที่คุณจะต้องเผชิญต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับ จนเป็นที่มาของคำพูดที่ว่า Man is the maker of his own destiny ทีนี้ย้อนกลับมาที่คำถามในตอนต้นกันนะครับว่า สรุปแล้วเนี่ย ชีวิตของมนุษย์นั้น ถูกกำหนดไว้แล้วหรือว่าเรานะมีสิทธิ์เลือก คำตอบนะครับ เราจะต้องทราบก่อนถึงหลักการทำงานในเรื่องนี้นะฮะ การทำงานในเรื่องนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีลักษณะนะเหมือนกับ การทำงานของกฎแห่งกรรมเลยทุกประการ นั่นก็คือว่าเวลาที่คุณจะทำอะไรนั้นเนี่ยนะฮะคุณตัดสินใจลงมือทำก็เพราะว่าคุณเลือกทางนั้นถูกไหมฮะเลือกทำสิ่งนั้นนะแต่เมื่อมาถึงช่วงเวลาแห่งการ ผลิดอกออกผลนะหรือการผลิตผลของกรรมที่กระทำมานั้นเนี่ยนะครับ แสดงออกมาคุณไม่มีทางเลือกเลยนะว่า อยากจะให้กรรมนั้นนะแสดงผลหรือไม่แสดงผลออกมานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะ คุณนะไปทุบตีใครสักคนหนึ่งให้เจ็บนะปวดทรมาน คุณเลือกได้นะว่าคุณจะทุบตีเขาหรือคุณจะไม่ทุบตี ใช่ไหมครับ ถ้าคุณเลือกที่จะทุบตีแล้วนะผลแห่งการทุบตีนั้นที่ทำให้เขาเจ็บเนี่ยนะก็จะส่งผลนะให้คุณเจ็บปวดนะ ในทางใดทางหนึ่งในอนาคตนะครับโดยที่คุณไม่สามารถที่จะเลือกปฏิเสธการรับผลแห่งกรรมนั้นได้ เพราะฉะนั้นคำตอบของเรื่องนี้นะครับ ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะในเวลาเดียวกันพร้อมๆกันเลยเนี่ยนะ กับชีวิตเรานะก็คือ มีทั้งสิ่งที่คุณเลือกได้ และก็สิ่งที่คุณไม่สามารถเลือกได้เลย เพื่อให้เห็นภาพนะฮะกระจ่างชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะฮะก็คือ มีเครื่องบินนะอยู่ลำหนึ่งนะครับ ซึ่ง เครื่องบินลำนี้เนี่ยกำลังมุ่งหน้านะเดินทางไปยัง ประเทศญี่ปุ่นนะ แน่นอนนะครับว่าทุกคนนะที่อยู่ในเครื่องบินลำนั้นเนี่ย เลือกมาแล้วนะว่าจะไปญี่ปุ่น จะไปด้วยสาเหตุอันใดนะก็สุดแท้แต่เช่นบางคนอาจจะมี ภรรยาอยู่ที่นั่นนะหรือว่ามีลูกอยู่ที่นั่นนะครับหรือไปเพื่อเจรจาธุรกิจ นะหรือไปทานอาหารนะที่ตัวเองชอบนะที่ประเทศญี่ปุ่น อะไรก็แล้วแต่นะนี่ก็คืออยู่ที่เหตุของแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะครับถามว่า คนที่อยู่ในเครื่องบินลำนั้นเนี่ย มีสิทธิ์เลือกไหมฮะว่าจะไปที่อื่น นอกจากญี่ปุ่น คำตอบก็คือไม่มีใช่ไหมครับ นะยังไงเครื่องบินลำนั้นก็ต้องไปญี่ปุ่นนะไม่มีไปทางอื่นนะไปประเทศอื่นไม่ได้นะ แต่ในขณะที่คุณอยู่บนเครื่องบินลำนั้นเนี่ย คุณมีตัวเลือกมากมายเลยถูกไหมครับเช่นคุณเลือกที่จะ ทานอาหาร นะอะไรนะอาหารก็ยังมีเมนูให้เลือกอีกมากมายเลยจะทานอะไร นะคุณเลือกได้นะครับว่าคุณจะนั่งคุยกับคนข้างๆไปตลอดทางตลอดเที่ยวบินนะหรือคุณจะนอนหลับไปตลอดเส้นทางนี่ก็เลือกได้หมดเลยเห็นไหมครับจะเห็นว่าทางเลือกเรามีมากมายเลยนะ นะและจะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกันคือมันมีสิ่งหนึ่งนะที่คุณเลือกได้และอีกสิ่งหนึ่งที่คุณไม่สามารถที่จะเลือกได้ นะสิ่งที่คุณไม่สามารถเลือกได้เลยนะอันนั้นคือชะตากรรมหรือเขาเรียกว่าโชคชะตานะ ซึ่งก็เป็นผล ที่มาจากสิ่งที่คุณเลือกมาก่อนหน้านะในอดีตนั่นเอง คุณผู้ชมคงเห็นภาพกันแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะอย่างง่ายนะฮะ การทำงานของกฎแห่งกรรมนั้นซับซ้อนกว่านี้มากมายนัก การเดินทางของชีวิต ก็ไม่ต่างจากนะการเดินทาง นะโดยเครื่องบินนะดังที่ได้ ยกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ คืออะไรครับก็คือ ในขณะที่เครื่องบิน take off นั้นก็เปรียบเสมือน ขณะที่เราเกิดนะ ในขณะที่เครื่องบิน take off นั้น อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรานะซึ่งเป็นผู้โดยสารนะฮะใช่ไหมฮะเราไม่สามารถไปบังคับควบคุมอะไรเครื่องบินได้เลยถูกไหม ก็เหมือนกับตอนเราเกิดนะฮะเราก็ไม่ได้เลือกเลยนะว่าเราจะนะมาเกิดนะกับพ่อแม่คู่นี้นะหรือ เราจะมีหน้าตานะมีจมูกมีปากมีตาแบบนี้แบบนั้นเลือกได้ไหมฮะ เลือกไม่ได้ใช่ไหม ขณะที่เครื่องบินอยู่บนอากาศนะฮะ เจอกับสภาพอากาศแปรปรวน เจอกับหลุมอากาศนะ ตกหลุมอากาศ อะไรอย่างเงี้ย เราควบคุมอะไรได้ไหมครับ ควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะ ทุกอย่างอยู่ในนะน้ำมือของ เอ่อนักบินถูกไหมครับ อันนี้ก็เปรียบเสมือนกับสถานการณ์นะต่างๆนะที่วิ่งเข้ามาหาเรานะฮะ โดยที่เราไม่ได้เลือกมันนะ แต่มันมาเองนะฮะ ซึ่งก็เป็นผลนั้นเกิดจากสิ่งที่เราเลือกมาในอดีตนะ มันซับซ้อนนะฮะ ในขณะที่เครื่องบินนะ แลนดิ้ง ลงจอด อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา ถูกไหมครับ อันนี้ก็เปรียบเสมือนว่า ตอนเราตายไง เราก็เลือกไม่ได้ว่าเราจะตายยังไง ถูกไหมฮะ บางคนนะวางแผนการตายไว้อย่างดิบดีเลยนะว่า นะจะตาย ด้วย โรคหัวใจนะหรือหัวใจวายตายอะไรอย่างเงี้ยนะ จะได้ไม่ต้องทรมานนะฮะปรากฏว่าถูกรถชนตายก่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอาละครับ คุณผู้ชมคงพอเห็นภาพกันแล้วนะฮะว่าการทำงานของเรื่องนี้นั้นเป็นอย่างไรนะและเรื่องโชคชะตา ชะตากรรมนะลิขิตฟ้าอะไรต่างๆนั่นคืออะไรนะฮะ ก็ขอสรุปให้กระชับนะฮะในเรื่องนี้นะครับอีกครั้งนะฮะว่า Man is the maker of his own destiny นั่นก็คือ มนุษย์นั่นเองนะคะก็คือ ผู้ที่ สร้างชะตากรรมนะ ให้ตัวเอง ทีนี้นะครับหลายท่านคงจะเคยประสบกับเหตุการณ์นะที่วิ่งเข้ามาแบบ งงๆนะ ทำไมถึงงงนะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้อีกทีนะครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ถ้าสนใจสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม subscribe ด้วยนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณกำลังใจจากทุกๆท่านนะครับที่ทำให้ช่อง Astro Amulets มียอดผู้ติดตาม เกิน หนึ่งพัน คนแล้วนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ สาระความรู้ดีๆได้ในคลิปหน้านะครับ